สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนเกี่ยวกับของหวานกันนะครับ และนี่ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับในการเรียนภาษาจีนหมวดหมู่ของหวานของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โอเคเราก็จะมาเริ่มเรียนกันที่คำศัพท์แรกนะครับ คำศัพท์แรก หมาขาหลง หมาขาหลงแปลว่ามากะลองนะครับในภาษาไทย มากะลอง มาขาหลงนะครับหมาขาหลง มากะลองนะครับ คำศัพท์ที่สองนะครับ ตั้นถา ตั้นถานะครับ ทาร์ตไข่ ตั้นถา นะครับ ตั้นถา ทาร์ตไข่นะครับ คำศัพท์ต่อมา ปูติง ปูติง นะครับ ปูติง พุดดิ้งนะครับ ปูติง พุดดิ้งนะครับ เป็นของหวานชนิดหนึ่งที่หลายๆคนชอบกินนะครับ พุดดิ้ง ปูติง นะครับ ปู ติง พุดดิ้ง นะครับ คำศัพท์ต่อมาเป็น ปิงฉีหลิง ปิงฉีหลิง ไอศครีมนะครับ ปิงฉีหลิง ไอศครีมนะครับ ปิงฉีหลิง ไอศครีม 起司蛋糕起司蛋糕นะครับ 起司蛋糕แปลว่าชีสเค้กนะครับ 起司蛋糕แปลว่าชีสเค้ก 起司蛋糕ชีสเค้กนะครับ 起司蛋糕นะครับ 起司ก็คือแปลว่าชีสนะครับ 起司蛋糕ต่อมาเป็นเทียนเทียน圈เทียนเทียน圈แปลว่าโดนัทเทียนเทียน圈นะครับ圈แปลว่ากลมนะครับเทียนแปลว่าหวาน สิ่งที่กลมแล้วก็มีรสหวานนะครับก็คือโดนัทของเรานี่เอง เทียนเทียน圈โดนัทนะครับเทียนเทียน圈โดนัท ต่อมาเป็น ขวาฟูปิ่ง ขวาฟูปิ่งแปลว่าวัฟเฟิลนะครับ ขวาฟูปิ่งวัฟเฟิล ขวาฟูปิ่ง นะครับขวาฟูปิ่งวัฟเฟิล คำศัพท์สุดท้ายนะครับ ไพ่ ไพ่แปลว่าพายนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยเห็นในตามร้านต่างๆนะครับ พาย ไพ่นะครับ ภาษาจีนอ่านว่าไพ่ นะครับ ไพ่แปลว่าพาย ไพ่นะครับ แปลว่าพาย ต่อไปเป็น บทสนทนาง่ายๆนะครับ เช่นประโยชน์แรกนะครับมาคาลง很好吃แปลว่ามาการองอร่อยมาก นะครับมาคาหลง很好吃มาการองอร่อยมาก ประโยคที่สองนะครับ我爱吃甜甜圈我爱吃甜甜圈ฉันชอบกินโดนัทนะครับ ฉันก็คือ我爱吃ก็คือชอบกินนะครับ甜甜圈โดนัทที่เราเคยเรียนเมื่อกี้นะครับ我爱吃甜甜圈ก็คือฉันชอบกินโดนัท นะครับ ประโยคที่สามนะครับ我买了一个布丁给妈妈我买了一个布丁给妈妈แปลว่าฉันซื้อพุดดิ้ง ชิ้นหนึ่งให้ แม่นะครับ ฉันซื้อพุดดิ้งชิ้นหนึ่งให้แม่ นะครับ แปลว่า我买了一个布丁给妈妈我买了一个布丁给妈妈นะครับ ฉันซื้อพุดดิ้งชิ้นหนึ่งให้แม่นะครับ买了คือซื้อนะครับ一个แปลว่าหนึ่งชิ้น给妈妈ก็คือให้แม่นะครับ我买了一个布丁给妈妈แปลว่าฉันซื้อพุดดิ้งชิ้นหนึ่งให้แม่นะครับ ต่อไปเป็น我喜欢吃巧克力华夫饼นะครับ我喜欢吃巧克力华夫饼ฉันชอบกินวอฟเฟิลช็อกโกแลต นะครับ我喜欢吃巧克力华夫饼นะครับ ฉันชอบกินวอฟเฟิล ช็อกโกแลตนะครับ ฉันชอบกินวอฟเฟิลช็อกโกแลต นะครับ我喜欢吃巧克力华夫饼นะครับ我喜欢แปลว่าฉันชอบ吃巧克力华夫饼แปลว่าชอบกินวอฟเฟิลช็อกโกแลตนะครับ ประโยคต่อมานะครับ我的朋友喜欢吃起司蛋糕นะครับ แปลว่าเพื่อนของฉันชอบกินชีสเค้ก我的朋友喜欢吃起司蛋糕เพื่อนของฉันชอบกินชีสเค้ก 我喜欢吃草莓冰淇淋。我喜欢吃草莓冰淇淋。ฉันชอบกินไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ我喜欢吃草莓冰淇淋。ฉันชอบกินไอศครีมสตรอเบอรี่นะครับ我喜欢แปลว่าฉันชอบ吃ก็คือกินนะครับ草莓冰淇淋ก็คือไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะครับ草莓冰淇淋นะครับไอศครีมรสสตรอเบอรี่สองประโยคสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ประโยคแรก肯德基的蛋挞很好吃。肯德基的蛋挞很好吃แปลว่าทาร์ตไข่ เค เอฟ ซี อร่อยมากนะครับ肯德基แปลว่า เค เอฟ ซี นะครับ蛋挞ก็แปลว่าทาร์ตไข่很好吃แปลว่าอร่อยมาก ทาร์ตไข่ เค เอฟ ซี อร่อยมากนะครับ肯德基的蛋挞很好吃ทาร์ตไข่ เค เอฟ ซี อร่อยมากนะครับ ประโยคสุดท้ายของเราในวันนี้苹果派是我的最爱。苹果派是我的最爱แปลว่าฉันชอบพายแอปเปิลที่สุด เช่นพายแอปเปิลนะครับ ฉันชอบพายแอปเปิลที่สุด苹果派是我的最爱。苹果派แปลว่าพายแอปเปิลนะครับพายแอปเปิลฉันชอบพายแอปเปิลที่สุด苹果派是我的最爱เรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค คำศัพท์แรกหมาขาหลงหมาขาหลง แปลว่ามาการองนะครับหมาขาหลง มาการอง ตั้นถาทาร์ตไข่ ตั้นถาทาร์ตไข่ ปูติงพุดดิ้ง ปูติงนะครับ 冰淇淋ไอศครีม 冰淇淋ไอศครีม起司蛋糕ชีสเค้ก起司蛋糕ชีสเค้กนะครับ甜甜圈โดนัท甜甜圈โดนัท 华夫饼华夫饼 วัฟเฟิลนะครับ 华夫饼 วัฟเฟิล นะครับ ไพ่ พาย ไพ่ พาย นะครับ คลาสของเราในวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ถ้ามีคำศัพท์ที่อยากเรียนหรือว่าอยากเรียนคำศัพท์หมวดหมู่อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ